เอ๋ยหลอน
หลอนเอ๋ยหลอน ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายให้ลงสระออน
ผัวเมียผัวเมียรักกันยิ่งนักผัวชื่อ Thoetsak เมียชื่ออติพร
หลอนเอ๋ยหลอนหลอนเอ๋ยหลอน ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายให้ลงสระออน อติพรนั้นมีลูกรัก เอออติพรนั้นมีลูกรัก รักมากยิ่งนักชื่อว่ากะล่อน
หลอน
เอ๋ยหลอนหลอนเอ๋ยหลอน ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ตอนลงท้ายให้ลงสระออน
วันนี้เจ็ดสองสิงหาลูกลูกหลานลารักนะหมอนหมอน
เออ
อาบิปา
เจลาจริยาโหติกุณตาลา
พอแล้วพอ
พอละ
อ่ะใครขึ้นร้องก่อนเอ้ยไหว้ก่อนแล้วค่อยร้องแล้วกันฟังก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้เป็นเด็กดีนะเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริง อาจู ไม่ต้องซึ้งขนาดนั้นค่ะ
เราต้องลงอย่างนี้เปล่าอาชู
นี่
เอาใหม่ได้ไหม
มาเขาร้องเพลงดิ
เริ่มเลย
ร้องเพลง
หนึ่งสองสามในใจบ้างหรือเปล่า วันนี้จะเป็นเช่นไร
ขอใหม่ได้ไหม
เฮ้ยใหม่ได้ได้เหรอ
ฝากไว้ได้หรือเปล่า
ฝากไม่ได้หรือเปล่า
ชีวิตที่ไม่เหลือใคร
ชี วิตที่ไม่เหลือใคร
สายลมผ่านปลิวปลิวสู่ฟ้าตามแรงลม
เจ้า
บ้างหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นเช่นไร
ไม่รู้จะเป็นเช่นไร
ฝากไปได้หรือเปล่า
ฝากไม่ได้หรือเปล่า
ชีวิตที่ไม่เหลือใคร
ชีวิตที่ไม่เหลือใคร
เขาลืมหมดแล้วลืมหมดแล้วคนเอ่ยคน
เจ้า
เจ้าแมงปองไม่รู้หนทางไม่เห็นหนทางเมื่อเขาจากลาไม่มีเดือนไม่เห็นตะวันมันแสนเหนื่อยล้าไม่ต่างเลยชีวิตของเราความรักของเราเมื่อเขาลืมกันผ่านเลยมาตั้งนานฉันก็ยังไม่ลืมทุกทนทรมาน
ขอบคุณค่ะ